ในอาณานิคมผู้ต้องโทษอาญา เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เผชิญกับความรุนแรงในท้องถิ่นที่เกี่ยวพันกับแก๊งอาชญากรรม ในปี 2015 เอลซัลวาดอร์มีอัตราการฆาตกรรมสูงสุดในซีกโลกตะวันตก มีสมาชิกเพียง 60,000 คนที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ โดยมีประมาณ 500,000 คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊ง จากจำนวนประชากรในประเทศ 6.4 ล้านคน ในปี 2018 ชนชั้นทางการเมืองรวมตัวกันสนับสนุนมาตรการปราบปรามมากขึ้น เป็นผลให้เรือนจำเต็มไปด้วยนักโทษจำนวนมาก และทำให้มีการเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับ ในขณะที่โครงการฟื้นฟูสภาวะสังคมแทบไม่มีอยู่จริง มีเพียงคริสตจักรผู้เผยแพร่ศาสนาบางแห่งเท่านั้น ที่ยินดีต้อนรับผู้ที่เพิ่งพ้นโทษที่ต้องการจะลบล้างอดีตของพวกเขา การเปลี่ยนไปนับถือโปรเตสแตนต์มักจะทำในคุก หนึ่งในสถานที่นั้น ตั้งอยู่ในซานฟรานซิสโกเดโกเตรา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ นักโทษ 1,500 คนที่ถูกตัดสินจำคุกจากการก่อคดีของพวกเขาในแก๊ง 18th Street ตอนนี้ล้วนเป็นผู้เผยแพร่ เป็นคริสเตียนที่มีศรัทธาแรงกล้า มีเพียงกลุ่มคนจำนวนหนึ่งในเรือนจำเท่านั้นที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง โดยแยกตัวจากคนอื่นๆ ยังคงปฏิเสธที่จะเปลี่ยนใจเลื่อมใส ผู้อำนวยการเรือนจำกล่าวว่า ครึ่งหนึ่งของนักโทษต้องรับโทษจำคุกมากกว่า 30 ปี และอีก1 ใน 4ของนักโทษทั้งหมดต้องโทษมากกว่า 50 ปี ในขณะเดียวกัน รัฐบาลก็ใช้มาตรการพิเศษ ซึ่งได้รับการโต้แย้งอย่างมากจากสถาบันระหว่างประเทศ มาตรการเหล่านี้คือการแยกสมาชิกแก๊งที่ถูกคุมขังในเรือนจำออกจากกันโดยสิ้นเชิง เป้าหมายคือการทำลายห่วงโซ่การบังคับบัญชาระหว่างผู้นำที่ถูกจองจำในคุก และบรรดาสมาชิกของพวกเขาที่เคลื่อนไหวทั้งในและนอกเรือนจำ ควบคู่ไปกับสภาพความเป็นอยู่ที่เคร่งครัด และเงื่อนไขของการแยกผู้ต้องขัง ในความเป็นโลกคู่ขนาน ระหว่างสภาพความเป็นอยู่ที่รุนแรงกับการเผยแพร่ศาสนา ผู้ต้องขังต่างอยู่ในสภาวะที่มีเงื่อนไข ออสการ์ เบนาวิเดส ผู้อำนวยการเรือนจำ ได้สร้างข้อต่อรองเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับศิษยาภิบาลในคุกและอดีตสมาชิกแก๊ง คำว่าศิษยาภิบาล ชาวโปรเตสแตนต์ใช้คำนี้เรียกผู้ดูแลคริสตจักรประจำเขตแพริช ซึ่งไม่ใช่นักบวชแต่เป็นฆราวาสที่ได้รับการสถาปนาจากคริสตจักร ให้เป็นผู้ดูแลรับใช้พระเจ้า ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าเพื่ออุทิศตนรับใช้พระองค์ในคริสตจักรและชุมชน ภายใน2 ปี เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ คุกได้เปลี่ยนไปสู่ลัทธิโปรเตสแตนต์ของผู้เผยแพร่ศาสนา ผู้ช่วยของบาทหลวงทั่วไป สวมเสื้อยืดที่มีข้อความว่า Warrior of God ผู้ต้องขังและอดีตสมาชิกแก๊ง ถือว่าพวกเขาเป็นกองทัพของพระเจ้า ภายหลังจากศาสนาเข้าสู่เรือนจำในแดนแรก การเปลี่ยนใจเลื่อมใสก็ขยายไปสู่อีก5แดนอย่างต่อเนื่อง ผู้ต้องขังที่อยู่ในแดน1ถึงแดน6เข้าร่วมสวดมนต์ที่โบสถ์ในคุกลาโกเตรา พวกเขากำลังร้องเพลงคริสเตียนเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ท่ามกลางเสียงกลองและกีตาร์ไฟฟ้าที่บรรเลงโดยผู้ต้องขัง นักโทษกลุ่มหนึ่ง กำลังฟังเพื่อนร่วมชั้นเรียนเกี่ยวกับวิชาการตัดผม มีการเขียนข้อพระคัมภีร์บนกระดานไวท์บอร์ด ภายในทุกแดน ผู้ต้องขังจะเข้าร่วมในชั้นเรียน เรียนรู้การฝึกภาคปฏิบัติเกี่ยวกับเบเกอรี่ เทคนิคการพิมพ์สกรีน ช่างไม้ และวิชาชีพอื่นๆ เป็นเวลาเกือบ2 ปีที่รัฐบาลของเอลซัลวาดอร์เริ่มโครงการใหม่ภายในเรือนจำภายใต้ชื่อ Yo Cambio หรือ I Change ภายในคุกลาโกเตรา ผู้อำนวยการได้ผสมโปรแกรมการเรียนกับคำสอนทางศาสนา ภายในแดน 4 5 และ 6 ของเรือนจำ ผู้ต้องขังรวมตัวกันเพื่อฟังศิษยาภิบาล หากอุทิศตนเข้าร่วมตลอดชีวิตด้วยการเปลี่ยนใจเลื่อมใส ดำรงอยู่ในศาสนาคริสต์ นักโทษคริสตศาสนิกชนจะได้พบกับสันติสุขเล็กๆจากภายใน โดยหวังว่าจะได้รับรางวัลสำหรับการกลับใจ บนผนังห้องขังมีภาพวาดฝาผนัง แสดงให้เห็นถึงกฎที่ถูกปรับเปลี่ยน เพื่อให้นักโทษต้องปฏิบัติตาม ข้อความบนผนังกล่าวว่า จงเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของสงฆ์และเจ้าหน้าที่ ที่ด้านซ้าย มีภาพวาดแกะแสดงถึงนักโทษ โดยอ้างถึงการเป็นตัวแทนแบบดั้งเดิมในสัญลักษณ์ของการประกาศข่าวประเสริฐของฝูงสัตว์ที่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของบาทหลวง ภายในเรือนจำ ผู้ต้องขังศึกษาความรู้มากมายหลากหลายประเภท โดยมักจะผสมกับการเอ่ยถึงคุณค่าทางคริสเตียนเสมอ ในช่วงเวลาแห่งการนมัสการ มานูเอล ริเบรา ศิษยาภิบาลของคริสตจักร มองไปที่นักโทษ ขณะที่ผู้อำนวยการเรือนจำ กำลังกล่าวปราศัยต่อหน้านักโทษ 827 คนในแดน 1 2 และ 3 ของคุกลาโกเตรา เรือนจำส่วนนี้เพิ่งเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ ผู้อำนวยการเรือนจำ ออสการ์ เบนาวิเดส บอกว่า หัวหน้าแก๊ง 120 คนเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ในช่วงเวลาแห่งการนมัสการ นักโทษที่มีรอยสักบนใบหน้า กำลังฟังศิษยาภิบาลโดยเปิดพระคัมภีร์ที่อยู่ในมือของเขา นักโทษเกือบทั้งหมด มีพระคัมภีร์ส่วนตัว ตามที่ผู้อำนวยการเรือนจำให้ข้อมูลว่า ผู้ต้องขัง 250 คนอ่านหนังสือไม่ออก และพวกเขา กำลังทำตามโปรแกรมการเรียนเขียนตัวหนังสือ ผู้นำ ที่มีชื่อเสียงของแก๊ง 18th Street ในย่านลาดีนา ซึ่งเป็นที่ตั้งของโบสถ์ อีเบนเอเซอร์ เขามีส่วนร่วมด้วยความมุ่งมั่นในการสวดมนต์นมัสการในโบสถ์ของเรือนจำลาโกเตรา นักโทษในแดน 4 5 และ 6 จะรวมตัวกันในช่วงเวลาแห่งการนมัสการ ในสถานที่ที่พวกเขาใช้พักผ่อนเป็นที่นอนในตอนกลางคืน หลายคน นอนบนเตียงที่เรียงกันแออัด บ้างก็นอนบนเปลยวนที่ผูกติดบนเพดานในตลอดทั้งวัน ขวดน้ำบางขวด ถูกแขวนไว้บนผนัง ซึ่งเป็นน้ำที่แบ่งสรรปันส่วนประจำวัน ที่ผู้ต้องขังต้องใช้ดื่มหรือใช้ล้าง สภาพชีวิตที่น่าวิตกเมื่อถูกจำคุก ในลาโกเตรานั้นดูเหมือนจะมีความอบอุ่นที่ไม่ยั่งยืน อาหารที่ไม่ดี และปริมาณที่ลดลงไม่เพียงพอ และมีการปันส่วนน้ำอย่างจำกัด ทั้งจำนวนนักโทษที่เกินขีดความสามารถของพื้นที่ทั้งเรือนจำ ในที่สุด ในเดือนเมษายน 2018 มาตรการพิเศษ เริ่มถูกนำออกจากลาโกเตรา เนื่องจากเรือนจำณปัจจุบัน ประกอบด้วยผู้ต้องขังที่ได้รับการประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งไม่ได้มีการกระทำที่แสดงออกถึงความอันตรายอีกต่อไป เช่นเดียวกับส่วนใดส่วนหนึ่งของลาตินอเมริกา ลัทธิโปรเตสแตนต์ได้ขยายออกไปในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาในเอลซัลวาดอร์ ซึ่งมีประมาณ 40% ของประชากรในปัจจุบัน และมีอำนาจในแวดวงการเมือง การปฏิรูปและการฟื้นฟู สมาชิกแก๊งพบศาสนาคริสต์ในเรือนจำเอลซัลวาดอร์ โรแบร์โต สมาชิกแก๊ง 18th Street ภาวนาในซานซัลวาดอร์ เมืองหลวงของประเทศ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2017 ในเรือนจำของเอลซัลวาดอร์ อดีตสมาชิกแก๊ง ได้พบเพื่อนที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะเชื่อในพระเยซู เอลซัลวาดอร์ เป็นที่ตั้งที่มีสมาชิกแก๊งราว 600,000 คน ตามการคาดการณ์ของรัฐบาล และหลายพันคนถูกสังหารจากความรุนแรงของแก๊งในช่วงไม่กี่ปี ผู้ที่ถูกคุมขังในคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับแก๊ง บางคนเป็นอาชญากรที่แข็งกร้าว โหดเหี้ยมที่สุดของประเทศหรือในอเมริกากลาง แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาเคยขายยาเสพติดหรือฆ่าสมาชิกแก๊งคู่อริ แต่หลายคนหลังลูกกรงก็รู้สึกถึงการปลอบโยนใจจากการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ ที่เรือนจำลาโกเตราในซานฟรานซิสโกเดโกเตรา อากาศร้อน มีน้ำหรืออาหารเพียงน้อยนิด ที่นั่นมีผู้ชายหลายร้อยคนที่นั่งเงียบๆ ฟังคำเทศนาจากศิษยาภิบาล ดูเหมือนจะรู้สึกสบายใจในข้อความของคริสเตียนที่พวกเขาถูกแบ่งปัน ช่างภาพนาเดชมาซา ได้เดินทางไปยังเอลซัลวาดอร์หลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพื่อบันทึกว่าคนเหล่านี้เปลี่ยนมาเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์ได้อย่างไร หลายคนเชื่อว่าการแสวงหาพระเจ้าเป็นโอกาสสุดท้ายในการเรียกคืนชีวิตของพวกเขา มาซากล่าว และศาสนาให้พื้นที่ในการละทิ้งตัวตนเก่าๆของพวกเขาไว้เบื้องหลัง แต่เมื่อคิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้ว รอยสักของแก๊งที่ปกคลุมใบหน้าหรือแขนของพวกเขานั้น ไม่เป็นอุปสรรคต่อการที่จะทำให้อดีตที่มืดมนของพวกเขานั้นจางหายไป บางคนพยายามที่จะลบพวกมันออกจากผิวหนัง โดยเข้าโครงการพิเศษ ที่รวมอดีตสมาชิกแก๊งเพื่อกลับเข้าสู่สังคม และคนอื่นๆ ก็ต้องหาทางเดินของตนต่อไป แม้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอุปสรรคก็ตาม สำหรับผม ความแตกต่างระหว่างชีวิตในอดีตที่พวกเขามี กับความทุ่มเทในปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ ที่ผมยังคงพยายามทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น มาซากล่าว อดีตสมาชิกแก๊ง นอนห้องเดียวกันในโบสถ์อีเบนเอเซอร์ ที่ที่พวกเขานั้นทำขนมปัง ในซานซัลวาดอร์ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2017 ซึ่งโบสถ์มีทรัพยากรจำกัด ซาอูอันโตนิโอ อดีตสมาชิกแก๊ง หลับไปพร้อมกับพระคัมภีร์ของเขา สมาชิกครอบครัวของโบสถ์คริสตจักรเอเบนเอเซอร์ ช่วยมาวินปรับเน็กไทก่อนขึ้นรับประกาศนียบัตรผู้สร้างสันติภาพในซานซัลวาดอร์ ในวันที่ 30 มิถุนายน 2017 ตำรวจสายตรวจ ที่ได้รับความช่วยเหลือจากทหาร ตรวจสอบเอกสารของสมาชิกแก๊งที่ถอนตัวออกจากอดีตแล้ว ซึ่งปัจจุบัน เขาเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาในโซยาปังโก เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2017 ชายคนหนึ่งคอยจับตาดูสถานการณ์อย่างเป็นห่วง ประชาชนในพื้นที่ ดูเหมือนจะไม่ไว้ใจความไม่ชอบมาพากลของตำรวจ อูซีเอล อดีตสมาชิกแก๊ง 18 Street และมาติน ศิษยาภิบาล เทศนาในพื้นที่ที่มีแก๊งอยู่ ในอากิลาเลส เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2017 อูซีเอล มาพร้อมกับแองเคล และชายอีก2คน ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกแก๊ง พวกเขา มาเพื่อสนับสนุนแคมเปญ ในการเปลี่ยนสมาชิกแก๊ง ในระหว่างวัน เขาบอกว่ามีสมาชิกแก๊ง10 คนเดินทางมาหาพวกเขา แองเคล อดีตสมาชิกแก๊งที่เพิ่งถูกปล่อยตัว ได้สร้างฟาร์มลูกเจี๊ยบเล็กๆที่หลังบ้านของพ่อแม่ของเขา ที่เขาอาศัยอยู่ ในอาโปปาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2017 เขาหวังจะหาเงินจากการขายไก่ พี่น้องผู้เผยแพร่ศาสนากำลังยกมือไหว้ขอพร ให้เขามีธุรกิจที่มีผลผลิตเจริญเติบโต และไม่หันกลับไปก่ออาชญากรรมอีก ในซานซัลวาดอร์ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2017 เอ็ดวิน กำลังสวดมนต์โดยคุกเข่า ก้มหน้าลงบนพื้นในโบสถ์ซึ่งเป็นที่ที่ผู้เผยแพร่ศาสนา รับเขาเข้ามาในโบสถ์เมื่อปี 2010 เขาตัดสินใจออกจากแก๊ง หลังจากเผชิญหน้ากับพระเจ้าภายใต้เงาแห่งความหวาดกลัว เอ็ดวิน เป็นลูกชายของผู้อพยพที่เดินทางเข้ามายังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และเข้าสู่แก๊ง 18th Street ที่นั่น หลังจากที่เขาถูกจำคุกหลายปี เขาก็ถูกเนรเทศกลับเอลซัลวาดอร์ และเป็นผู้มีส่วนร่วม กับผู้ถูกเนรเทศคนอื่นๆในการขยายแก๊งในเอลซัลวาดอร์